อ่ะ มาดูโจทย์ ตำรวจปี 48 กันหน่อย เขาบอกว่า กำหนดอัตราส่วนของ A นะต่อ B เท่ากับ3ต่อ5และ 2B เท่ากับ 3C อ่ะหนูลองแก้สมการจะได้ เอา C ย้ายมาหารตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น3ส่วน2ใช่ไหม ทันไหม เหมือนไอ้ตัวนี้คูณอยู่เอา c มาหาร2คูณอยู่ก็เอา2ย้ายมาหารตัวนี้ใช่ไหม
ว่า
แล้วเราก็จะได้อัตราส่วนของ b ต่อ c ก็คืออะไรเนาะ3ต่อ3ต่อ2นั่นเอง ใช่ไหม
โอ้โหเห็นเลย เหี้ย
เห็นอะไรยัง
เห็นเลย
A ต่อ B เห็น B ต่อ C ยัง3ต่อ5ตรงนี้อะไรเนาะ3ต่อ2ทำให้มันเท่ากันได้ไหม ทำให้มันเท่ากันเพื่อเราจะได้สรุปไปเลยว่า อัตราส่วนของ A ต่อ B ต่อ C คือเท่าไหร่กันแน่ใช่ไหม ทำตัวร่วมให้มันเท่ากันตัวนี้5ตัวนี้อะไร3ใช่ไหมเนาะ ตรง3คูณอะไรเข้าไป คูณ5ตรง5คูณอะไรเข้าไป คูณ3นะตัวนี้ก็จะได้3 3 9 5 3เท่าไหร่15 5 2 10มาดูคำถามเขาถามว่าถ้า A มีค่าคือ18แล้ว C จะมีค่าตรงกับข้อใดใช่ไหมตอนนี้หนูไปดู A ของเรามีค่าเท่าไหร่9ทำไงเป็น18คูณ2ตัวนี้ก็จะมี ตัวนี้ก็ต้องคูณ2ตัวนี้ก็ต้องคูณ2ใช่ไหม ก็แสดงว่าถ้ามี A อยู่เท่ากับ18จะมี C อยู่เท่าไหร่10คูณ2เป็น20มี B เท่าไหร่15 2 30แต่เขาถามแค่ C ใช่ไหมมันตอบ20คือข้อไหนเนาะ ข้อ2นะจึงตอบข้อที่2เลย เห็นไหมยากตรงไหนเนี่ย